สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูผึ้งมาในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมานับเลขจากรูปภาพกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ
เกม ฝึกนับตัวเลขจากภาพ ให้เด็กๆสังเกตและนับจำนวนรูปภาพที่ปรากฏอยู่ แล้วเลือกหมายเลขที่ถูกต้อง คือหมายเลขที่ตรงกับจำนวนภาพนะคะ ข้อแรกค่ะ จับเวลา ตอบ 2 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ตอบ 1 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ตอบ 3 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ตอบ 1 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ตอบ 3 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ตอบ 2 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้กี่ข้อคะ อย่าลืมส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอ เพื่อบอกคุณครูผึ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90จำให้ดีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90นับให้ดีนับอีกที 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90จำให้ดีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ90มีทั้ง8และ90นับให้ดีนับอีกที